นี่ครับ เราก็มาเดินดู ดอกไม้กันครับ อยู่ตรงปากช่องนะครับ กับบรรยากาศที่ดีๆลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นดีมากเลย ดูดอกไม้สวยงามครับดูดอกไม้นะครับ
ก็ดีแล้วแหละเราก็นานทีเจอเนาะ
กับวิว
แต่เราไปเที่ยว
สวยงามมากเลยครับแล้วดูท้องฟ้าครับ นี่เขาน่าจะจำลองเขาบอกว่าจำลองเขาฟูจิป่ะ
ถ่ายรูปไหนพ่อบอกให้ถ่ายข้าง
มากเลยครับ บรรยากาศที่ดีมากครับ ลม ลมครับลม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 เย็นมากๆเลย ตรงนี้ถ้ามีจุดกางเต็นท์น่าจะดีมากเลยครับ กางเต็นท์นอนนี่บรรยากาศน่าจะดีมากเลยแถวนี้ ดูกระดอก ดูท้องฟ้าครับโอ้โหสวยงามครับสวยงาม นี่มานั่งนี่
ได้ ไม่ได้มากับพ่อเลย ไม่ได้มาด้วย
นะ
ไม่บอกว่าจะมาด้วย
วันหลังมาก็ได้ยังไม่หมดง่ายหรอกเดือนกุมภายิ่งหนาว เดือนอีกหน่อยเดือน2 เดือนนี้ยิ่งจะสวยกว่านี้อีก
ถ่ายรูปก่อนเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน2 นาที นี่ครับ ดูวิว สวยงามจริงๆนะครับ ดูครับ วิวที่สุดยอดมากเลย ที่สำคัญอากาศดีมากๆครับลมเย็นสบายครับดูเสื้อผมครับ นี่ ลมเย็นมากๆเลย มีนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามานะครับ เยอะแล้ว คือดอกไม้ที่เขาทำก็เริ่มเหี่ยวเริ่มโรยราเริ่มไปแจกครับ ดูท้องฟ้าสวยงามด้วยครับดูท้องฟ้าครับ ชอบตรงท้องฟ้าสวยวิวสวยมากเลย ท้องฟ้าที่สีครามสวยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ